สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้พวกช่อง Oxza นายจีนายครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการเลี้ยงนกแบล็คเฮดแบล็คแบล็คเฮดไคนะครับ ว่านิสัยของเขาเป็นยังไง เป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับนะครับ นั่นก็คือ นิสัยของเขานะครับ จะเป็นนกที่ขี้เล่นนะครับ จะไม่ค่อยบินกับเหมือนกับพวกเกพวกเออเออมะนาวถุงทองนั่นแหละครับ ก็จะเป็นพวก นิสัยของเขาก็จะโดดจ้อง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 เล่นอยู่กับเราเกาะเสื้อเราอย่างนี้นะครับ แล้วนิสัยของเขานั่นก็คือห้ามให้ไปเล่นกับนกใหญ่นะครับ เพราะว่าถ้าไปเล่นกับนกใหญ่นะครับ ก็คือเขาจะชอบคิดนะว่าตัวเองใหญ่กว่าใหญ่กว่าเพื่อนนะครับ ถ้าไปเทียบกับเออไอ้อะอะไรนะ ไปให้เกาะเล่นกับพวกเออไอเลมอนกีวีน่ะ คิดว่าตัวเองอ่ะใหญ่กว่าครับเขา
คือเกมอนกีวีกับเลมอนเนี่ยเป็น African Grey ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเขาก็แต่ตัวใหญ่ แต่ตัวนั้นเขาชอบคิดว่าตัวเองอ่ะใหญ่กว่าเพื่อน
เออ แล้วก็ไปสู้กับเขาไม่คิดว่าตัวเองจะเจ็บ
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ อย่าอย่าให้ไปเล่นกับตัวใหญ่ครับเขาเขาชอบคิดอย่างนั้นนั่นแหละครับ และนิสัยของเขานะครับ ก็นั่นก็คือขี้เล่นขี้เล่นครับขี้อ้อน แล้วก็ บางตัวก็พูดครับ บางตัวก็พูดได้เมียวเมียวก็พูดเหมือนกับสัตว์นั่นแหละครับยังลอกเลียนแบบครับ บางพวกบางตัวก็นั่นไม่ได้ครับพูดไม่ได้ เอาตัวนั้นคือเป็นยังสั่นแบบนี้แม่
สุกแล้ว
พอแล้ว ดึกปอดคอ
ระบบย่อยเป็นยังไงครับเขาอ่า
อ๋อ ผมลืมระบบย่อยไปเลย
อ่า
ระบบย่อยนะครับ ระบบย่อยคือ ระบบย่อยคือ เอ่อ ระบบย่อยนะครับ ก็ดีนะครับ ระบบย่อยของเขาดีแต่ก็ควรอาหารเนี่ยไม่เย็นและก็ไม่ร้อนเกินไปครับ ใครนะครับ ก็บางคนก็ คิดว่า เออจะให้เย็นๆเพื่อจะให้ เออการกบการขับถ่ายเขาดีครับ แต่มันไม่ใช่ครับ มันต้องเสมอกันครับนั่นก็คือระหว่างเย็นกับร้อนอย่าร้อนเกินไปอย่าเย็นเกินไปครับให้อยู่เสมอกันเนี่ยแหละครับคือตรงยากของการป้อนอาหารนั่นเองครับก็อย่าให้เย็นเกินไปอย่าให้ร้อนเกินไปเพราะว่า
แล้วก็อย่าให้ข้นเกินหรือเหลวเกินไปใช่ไหมครับต้องพอด
ใช่ครับ
ี
ใช่ครับให้พอดี
อันนี้อันนี้นกเรากำลังทำอะไรอะครับ
กบครับกบไฟ
เรากำลังกกไฟอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
อุณหภูมิสี่สิบสี่มันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆครับ
เนี่ย ไม่สามสามสิบสามองศาก็คือกำลังพอดีก็จะมีพวกอะไรอะเซ็นเซอร์ปรับระบบของเขาเอง
เนี่ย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 ไอ้ห้อยตรงเหลี่ยมๆ
อันนี้คือเขาต้องต้องเอาของเล่นให้เขานะ
ใช่ครับ เขาชอบที่เล่นเขาชอบเล่น
โอ้ โอ้ ตัวนี้ขนคุมแล้ว oxza นี้เราก็ซื้อตู้อบมาไว้เผื่อแบบมีนกลูกป้อน ถ้านกตัวไหนกินอาหารเสร็จใหม่ๆอย่างเงี้ยลูกป้อนอ่ะเราก็เอามาเข้าอันเนี้ย เข้าตู้อบไว้อ่าให้ เขาได้แข็งแรงปีกก็ได้เอ่อออกเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ระบบย่อยจะได้ดีขึ้นครับใช่ไหม
ใช่ครับนั่นก็คือนกอย่างนี้นะครับใครก็ที่บ้านครับก็จะต้องมีเวลาให้เขาเยอะนะครับเพราะว่า เยอะพอสมควรนะที่ผมดูมาเพราะว่านกตัวเนี้ยมันเป็นนกที่เล่นครับ
อืม
เป็นนกที่เล่นถ้าเล่นกับ
<laughs>
ถ้าสมมติว่าเราไม่เล่นกับเขาเราทิ้งให้เขาเล่นแต่กับของเล่นเขาก็เบื่อครับเขาก็เบื่อเราก็ต้องไปเล่นกับเขาเพราะว่าเออนกนกอ่ะเขาก็ต้องการเจ้าของเขามาเล่นด้วยนะครับนกพวกนี้เป็นนกขี้เล่นครับ
อืม อืม ไหนไหน oxza ไหน oxza
กำลังกบไข่กบ
อืมดูดูดู
เดี๋ยวเบิ่งเจ้าลองเอามืออะไรเงี้ยมันอุ่นบ่
ก็พอดี หุ่นพอดีอ่ะมันเขาก็จะปรับตาม อืมกำลังโอ้กำลังกำลังสงสัย
คุณน้องลงลงยังทำไม่ได้
ตัว ตัวเนี้ยแข็งแรง
มีลมเป่ามีลมเป่ามีลมเป่า
น่าจะคนละคอกอ่ะ อืม ก็เหมือนห้องอนุบาลเลย
อันนี้คือ
ไหนทองคำอ่ะ ทองคำ
อันนี้ทองคำ
อืม
อันนี้เอ้ย
นู่นอ่ะทองคำนี่
ทองคำนี่
อืม
เออทองคำและกำไรนะครับทองกับทองคำนะครับจะออกขนใครที่สังเกตนะแต่กำไร จะเป็นไม่ยังยังได้ออกขนนะครับจะมีแต่สีเทาๆนะครับจุดปลายอยู่ตรงปีก นะครับ เนี่ยเพื่อนๆสังเกตไหมว่าตรงตรงเนี้ย เขาจะไม่ค่อยนั่นนะครับเขาจะเป็นสีเขียวนะ
อืม
เนี่ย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  เนี่ยใกล้ๆปากเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวครับ แต่ช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงออกขนแล้วเขาก็จะผลัดขน
อืม ปีหนึ่งอ่ะมีครั้งเดียวใช่ไหมนกแบล็คเฮดไคท์กับบิลลี่ไคท์อ่ะ
ใช่ครับ มีครั้งเดียวครับ
อืม
น่าสงสาร ไม่ให้สงสารหรอก
มีครั้งเดียว
เออ หมายถึงว่าน่าเสียดายพูดผิด
อืม
น่าเสียดายนะ แทนที่มันจะมีเยอะๆ แต่ก็เป็นฤดูของเขานั่นแหละครับ
อือฮึ
<laughs> โอ้โห โอ้โห หัดยืน หัดยืน
อืมไซส์ขนตอนนี้รู้จักรักสวยรักงามแล้วเป็นตัวผู้หญิงหรือแม่นั่นเองตัวแม่นะครับ
ผมว่าตัวเนี้ยนิสัยเหมือนกับแม่เลย เนี่ยเหมือนกับตากล้องเลย
นั่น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  oxza หยอกสิกำลังแข็งแรงแล้วน่ะ นั่นนั่น
มีแต่จะกัดนิ้วผมเนี่ยแหละ
นั่น อืมอืม
กินข้าวปะเนี่ย สงสัยเรายังไม่กินอ่ะ
อุ่นอุ่น
ดีใจ
อืมอุ่นอยู่เนี่ยเออ
ผมว่า
มันไม่ร้อนเขาปรับอัตโนมัติอะค่ะ
ทำไมเขายังนอนอย่างเงี้ย
ตัวนี้เหมือนยังไม่แข็งแรงมั้งเอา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 ไอ้นี่ออกสิผ้าออก
บอกขาปู
ไว้ปีละงางเลยแหละเพราะว่าทับทับมือ
ขาปู ขาปูแล้วเนี่ย
อืมเนี่ย
อือหือ
โอ้ผ้าขี้อะฮะมีขี้ด้วยฮะ อ่ะ เป็นอะไรลูก เหนื่อยเหรอ เอาเต้
ขาปูแล้ว
อืม ตัวเล็ก
สงสัยยังยังไม่ค่อยแข็งแรงยังทรงตัวไม่ได้
ยังไม่เออ อืม อืม
อย่าไปกัดสายนั่นนะ
ตัวนั้นดื้อแล้วอ่ะ
ว่าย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 แมวยังไงนะแมว
ก็ต้องดูแลนั่นนั่นนั่นดื้อดื้อเออตัวนี้ดื้อ
อย่าไปกัดสาย
กัดทำไมนะเขาเอาไว้ยังไงเนี่ย oxza
ไม่รู้เหมือนกันต้องเอาสกอตเทปมาติด
อืมนกมันดื้อแล้วเนี่ย
ผมว่าตัวเนี้ยมันจะเหมือนผมนิสัยมันผมชอบทุบ
ทองคำอ่ะ
เอาหาผ้ามาทุบเนี่ยต้องเอาผ้าเนี่ยมาทุบหัวเนี่ยเข้าไปอย่างนั้นนะมุนอยู่นั่นแหละ
<laughs> มุ่น
เข้าไปอย่างนั้นนะมุนอยู่นั่นแหละ
มุ่น อะไรคือมุ่น oxza
มุดครับมุด
อ๋อมดค่ะอีสานบ้านเราเรียกว่ามุ่นมุ่นผ้า
ผ้า ใช่ครับ บ้านผมเรียกว่ามุดแต่ก็เป็นว่าเขาเรียกว่าเอ่ออะไรนะ
มุ่นผ้า
อืม
<laughs> เออ oxza พูดให้ฟังหน่อยหูเป็นอะไรอะ
อืม
โดนใครกัดมา
มะนาว
อ๋อมะนาว
มะนาวเจาะหูให้
<laughs> เกือบขาด
เจ็บ เจ็บอยู่มองมองเลย
เออ
เจ็บอยู่มองมองเลย เออ
เจ็บหูอยู่มั่งมั่งเลยอะ
ตอนนี้หายแล้ว
ร้องทำไมจ๊ะ
ผมจะบอกนะครับว่า บ้านผมนะครับบ้านผมนะครับจะแบ่งเป็นประมาณ กี่จากระบบอะ
ไปดูนกตัวอื่นไหม
ประมาณสามระบบครับบ้านผมจะจัดเป็นประมาณสามระบบครับระบบหนึ่งนั่นก็คือระบบ ระบบอะไรรู้ไหมครับระบบหนึ่งก็คือระบบ ของระบบอนุบาลนะครับระบบอนุบาลจะเป็นระบบนี้ครับระบบกกนะระบบอย่างนี้นะครับก็จะอยู่
อืม อืม
ก็โซนกับพี่พี่ใหญ่นั่นแหละครับ และระบบเออเนี่ยครับคือคอนโดนกก็จะอยู่กับพี่ใหญ่แต่โซนอนุบาลจะอยู่โซนนั้นครับเราแยกออกเป็นสองระบบพูดผิดสามระบบผมไม่ใช่สามระบบแยกออกเป็นสามระบบครับระบบหนึ่งคือระบบกครับระบบกนกนะครับระบบเออเออสามระบบนั่นแหละระบบสองคือระบบอนุบาลครับระบบนี่ก็โซนอนุบาลนะก็จะอยู่กับพี่ใหญ่นะครับ
อืม
ระบบสามก็จะเป็นระบบของพี่ใหญ่นั่นแหละครับ
อันนี้คอนโดคอนโดนกที่เราจัด
ใช่
แต่เราสั่งใหม่และให้มันกว้างมากขึ้นเนาะ
ก็อันนี้คือโซนโซนของโซนของเออพี่ใหญ่นะครับอันนี้คือโซนของพี่ใหญ่สุดนะ เออย่างอันนั้นก็ใหญ่สุดแล้วล่ะเออมันมีสองโซนครับพี่ใหญ่สุดเนี่ยครับก็จะเป็นโซนของ เลมอนและกีวีครับแต่ไม่ได้แยกกันนะก็อยู่ด้วยกันนะครับแต่
ใช่
ก็อันนี้ก็น่าจะเป็นที่วิ่งเล่นเฉยๆนะ แต่ตรงนี้ก็จะเป็นที่ให้เข้ามารับลมรับแดด นะครับอันนี้ก็เป็นโซนของเด็กๆครับเด็กๆที่ ตัวเล็กกับเด็กๆตัวเล็กไม่ใช่ว่าอนุบาลนะเด็กๆที่ตัวเล็กนะครับ
ครับ
ของ ของเอ่อถุงทองมะยมมะนาวแอปเปิ้ลครับก็อยู่รวมกันหมดเลย
โอเคครับ
สงสัยหิวนอนกันแล้วมั้งเนี่ย
อืม
กันหลับกันหมดแล้ว
โอเคเราก็จะลาเพื่อนๆไปแล้ว ฮะ
สงสัยหิวนอน
อือหือ โอเคคร
มามะนาวัทำอะไรอีกอย่าพูดอย่างนั้นสิ
บ
แล้วหัวทาง
เอาข้าวกล่องมาใส่ไหมหรืออาบน้ำก่อน ให้เขาอยู่ในนี้ก่อนเนาะ มีลมเป่าด้วย
นี่ครับก็ตู้ของเราก็จะปิดเปิดไฟได้ อยู่ตรงนี้ครับที่ปิดเปิดไฟ
อืม พวกนี้แบบมันคือที่เราเลี้ยงนะเขาเขาโตเร็วอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับก็โตเร็วหนึ่งเดือนสองเดือนก็โตแล้ว
คือเขาโตเร็ว แป๊บเดียวโตแล้วถ้าออกขนแบบนี้โตเร็วมาก
เอ่อโตเร็วนะครับแต่ เวลาใช้เวลาผัดขนก็อยู่ที่ ผมก็เออผมถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็จะเดาแค่ ผมก็มีความรู้นิดนึงนะถ้าถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยนะครับก็จะอยู่ที่สองเดือนสามเดือนนี่แหละที่เขาผลัดขนนะครับถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะเพราะว่าอันนี้ผม รู้แค่ชั่วคราวนะ เออที่ผมพูดไปนะผมรู้จริงๆ
อืม
แต่เนี่ย ชั่วคราวแชร์ครับถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย เนี่ยแหละจะไปอาบน้ำและไปนอนข้างล่างแล้ว เนี่ยแหละน้องนกก็จะนอนแล้วไป